Turn it up now. Turn it up now. Dirty bass go. Like
ช่วงหน้าหนึ่งตะลอนทัวร์
เดอะเฟรชชี่เฟสเปิดตัวสุด grand เหนือระดับกับการก้าวสู่ปีที่ สิบ ของ The Freshie Face แบรนด์ไทยก้าวไกลจากศูนย์สู่พันล้าน จัดขึ้นอย่างสวยงามค่ะณโรงแรมอนันตราเชียงใหม่รีสอร์ทค่ะ โดยงานนี้ได้รับเกียรติจากคุณณัฐวรรณจันทร์สคานหรือที่รู้จักกันในนามเมพันล้าน หรือเมเฟรชชี่เฟสนั่นเองค่ะ กรรมการผู้จัดการบริหาร The Freshie Face Thailand ได้ออกมาพูดถึงความรู้สึกของการเติบโตของแบรนด์ The Freshie Face ค่ะ และยังได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ในเครือตัวใหม่ด้วยล่ะค่ะ Go Set Export Version ค่ะ ตบท้ายด้วยไฮไลท์สุดพิเศษในการเปิดตัวพรีเซนเตอร์สาวสวยคนใหม่นางฟ้าแห่งวงการบันเทิงจ้า ศรีริต้า เจนเซ่นที่มาร่วมพูดคุยกับการที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้ค่ะ รายละเอียดจะเป็นยังไงเนี่ยไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของทั้งคู่พูดถึงเรื่องนี้กันเลยจ้า
ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ ที่เดินทางมาถึงเชียงใหม่ค่ะ แล้วก็งานเปิดตัววันนี้เนี่ยก็ริต้าเปิดตัวในฐานะพรีเซนเตอร์นะคะ ให้กับ GoSet ค่ะ ก็นี่นะคะผู้บริหารของเราค่ะ สวยงามมากๆค่ะ
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะคะ รู้สึกเป็นเกียรติมากเลย แล้วก็โดยส่วนตัวชอบชอบริต้าอยู่แล้ว แล้วยิ่งริต้ามาให้เกียรติมาร่วมงานด้วยก็ยิ่งดีใจมากเลย แล้วก็แบบต้องขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านเลยที่ที่แบบเดินเดินทางมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือต้องขอบคุณด้วย
ทำไมถึงเลือกศรีริต้าเป็น พรีเซนเตอร์
ชอบส่วนตัวอยู่แล้วอ่ะแล้วก็คือเขาสวย แล้วก็คือเขา friendly แล้วคือเขาน่ารักมากเขา
อืมขอบคุณค่ะ
คือจริงๆคือเป็นเป็นดาราที่ที่ที่ดังแต่เขาไม่ค่อยถือตัวอย่างบางคนเงี้ยแบบโอ้โหเรื่องมากมากแต่นางไม่เลย คือนางน่ารักมากคือเดิน คือเจอกันวันแรกคือประทับใจเลย คือเดินวิ่งมาแบบเออโอ้ยพี่หนูขอบคุณมากเลยนะที่เออเลือกหนูอะไรอย่างเงี้ยเออหนูก็เลยแบบเออเราก็แบบยิ่งแบบภูมิใจมากเลย เราก็อยากจะแบบคือเขาให้เกียรติเราเราก็เลยอยากจะให้เกียรติเขาเยอะๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ฟังแล้วก็ดีใจนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ผลิตภัณฑ์เขาดีมีคุณภาพด้วยค่ะ แล้วก็พอพี่เมย์ติดต่อมาด้วยความที่พูดจาดีกับเรามากๆเลยพูดจากับผู้จัดการอะนะคะ ก็คือติดต่อคุยงานรู้เรื่องแล้วก็พูดจาดี แล้วก็ผลิตภัณฑ์เขาก็ดีด้วยค่ะ พอให้เรามาเป็นพรีเซนเตอร์คุยกันลงตัวแล้วเราก็รู้สึกประทับใจในตัวผู้บริหารคนเก่งคนนี้เหมือนกัน ก็อยากให้เขาขายได้ดิบขายได้ดีนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่คอยสนับสนุนด้วยค่ะค่ะ
จริงๆแล้วก่อนหน้านั้นได้ทดลองใช้อะไรยังไงบ้างไหมคะ
ก็ทดลองใช้ค่ะทางคุณเมย์นะคะ ก็ส่ง Go Set มาให้ลองค่ะ ก็เป็นเซตมีมีทุกอย่างเลยก็ได้ลองแล้วรู้สึกว่าใช้ดีอะค่ะแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ไทยด้วยริต้ารู้สึกว่าเราอยาก support สนับสนุนผลิตภัณฑ์ของประเทศไทยเราด้วยค่ะ
อืม
ต่างจากแบรนด์อื่นยังไงบ้าง
อ่าส่วนผสมของเราเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย เพราะว่าอ่าส่วนผสมของเรามีทั้งหมด สี่สิบ ชนิดอ่าที่สำคัญสำคัญเลยมีทั้งอ่าสตรอเบอรี่นะคะสตรอเบอรี่ขาวอ่า tranexamic acid แล้วก็เป็นพวก เนี่ยค่ะตื่นเต้นมากจำได้
เข้าใจค่ะหนูเข้าใจค่ะ
อ่ากลูตาไทโอนนะคะเนี่ยซึ่งซึ่งเมื่อกี้พี่นักข่าวก็จะเห็นจากสองสองผู้เชี่ยวชาญที่เขาจะมาบรรยายกันแล้วเนาะว่าว่ามีเยอะมากแล้วก็เป็นคือครีมเราต้องบอกเลยว่าขายมากว่า สิบ ปีแล้ว แต่ว่าในรุ่น สิบ ปีที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งคือ เราเพิ่งจะมาพัฒนารุ่นที่สองก็คือปีนี้ แล้วเราก็โชคดีด้วยที่มีพรีเซนเตอร์คนสวย และการตลาดคือเราอัดเต็มเลย แล้วก็หวังว่าเราจะเราไม่ได้ขายแค่ประเทศไทยอะค่ะ คืออยากไปทั่วโลกเลยจริงๆ อยากไปทั่วโลกเลย แต่จะเริ่มไปที่ประเทศ เอ อี ซี ก่อน จีน ญี่ปุ่น ดูไบ ดูไบตอนนี้โหสนใจมากเลย สอบถามกันหลายเจ้าจริงๆ คือเขาอยากขาวไง ผลิตภัณฑ์ของเราเน้นเรื่องขาว ขาวเลยประประมาณ สามถึงห้า วัน แต่ขาวแบบปลอดภัยนะ ปลอดภัยมากๆ แล้ว สามถึงห้า วันเนี่ยจะรู้เลยว่าผิวละเอียด ผิวเนียนละเอียดแล้วก็ขาวขึ้นอ่าอย่างฝ้าอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็จะจางลง อย่างคนที่เป็นสิวก็จะช่วยรักษาเรื่องสิวด้วย เพราะว่าเซตแรกเซตตั้งเดิมของเราก็จะเป็นในลักษณะนี้ แต่ว่าใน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 เซตเซตที่เป็นเวอร์ชัน export เนี่ยเราอยากจะทำให้มัน smooth ขึ้นอ่าแล้วก็ทำให้แบบอ่าไปต่างประเทศได้อย่างบางอย่างอย่างชุดเก่าเนี่ยเราอาจจะแห้งนิดนึง เพราะว่ามันจะเป็นกรดผลไม้ แต่ตัวเนี้ยมันเป็นอะไรที่เป็นสารสารที่มันแบบดีมากอะค่ะใช่ โอ้ใช่ค่ะล้างสเตียรอยด์ด้วย ถ้าสมมุติว่าใครเป็นสิวสเตียรอยด์เป็นหน้าติดสารอะไรพวกเนี้ยแก้ไขหมดเลย เพราะว่าเราจะมีสารอ่าจะมีตัวหนึ่งชื่อ detox detox ล้างเอ่อ oxyfusion มันจะเป็น detox สร้างเสริมสร้างอ่าผิวหน้าให้แข็งแรงเสริมเสริมสร้างโครงหน้านะคะ ก็ใครใช้ก็จะเป็นร้อยเป็นพันชุดก็ไม่มีปัญหาเลยค่ะเซตนี้นะคะ การันตีเลยเอาเอาชื่อเสียงเป็นประกันเลยค่ะ
คุณเมย์คะอย่างนี้การไปถ่ายต่างประเทศต้องพาน้องศรีริต้าโกอินเตอร์ไปด้วยไหมคะ
<laughs> ค่ะ จ้ะ ค่ะ โอ้ก็ต้องถามคุณศรีริต้าว่าอยากไปไหม
อยากไปค่ะ
อยากไป <laughs> ได้ค่ะ ก็คือว่าเราก็มีมี plan ที่จะไปต่างประเทศกันอยู่แล้วนะคะก็ต้องดูกันก่อนว่าตลาดต่างประเทศเนี่ยยังไง
ค่ะ
แล้วก็แน่นอนจะเอาคุณศรีริต้าไปอยู่แล้ว อย่างอย่างเนี้ยอย่างงานใกล้ๆเนี้ยค่ะ ก็คือ เอาอุบไว้ก่อนดีกว่าอ่าอุบไว้ก่อน แต่ว่ามีแน่นอนอยู่แล้วเดินต่างประเทศแน่นอนค่ะ
เห็นบอกว่าวันที่สิบ สิบห้าสิงหานี้จะมีการถ่ายภาพนิ่งด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
ความพิเศษของการถ่ายภาพนิ่งจะเป็นยังไงบ้างคะ
คือลุคลุคในการถ่ายภาพนิ่งเนี่ยจะเป็นดูหรูหรา แล้วก็เหมือนกับแบบคือเหมือนเป็นสาวยุคใหม่ที่ใส่ใจสุขภาพเออใส่ใจหน้าตาตัวเองด้วย คือเร่งรีบด้วย แต่ก็ไม่ลืมที่จะดูแลหน้าตาตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะดูเป็นในลุคที่แบบ ทะมัดทะแมงแต่หรูหราดูแบบ คล้ายๆแบบเขาเรียกไงอ่ะเคยเห็นชาแนลจะดอไหม ประมาณลุกลุกอย่างนั้นเลยค่ะ ลุกให้ดูสง่างามเลย นางพญาสง่างาม อย่างนั้นเลย
ศรีริต้าเตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับการถ่ายแฟชั่น
ค่ะ พร้อมมากเลยค่ะ ช่วงนี้ก็ใช้ Go Set ทุกวันนะคะ <chuckles> แล้วก็ ออกกำลังกายค่ะ พักผ่อนเยอะ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ ริต้าใช้จริงๆนะคะใช้ก่อนแล้วถึงจะได้ตอบรับอืม
ค่ะ ค่ะ ใช่ แล้วก็ชอบจริง ๆ ค่ะ แล้วก็
อืม
ก็ทั่ว ๆ ไปค่ะ เราก็ต้องนอก นอกจากใช้ Go Set แล้วนะคะ ก็ต้องออกกำลังกายด้วยค่ะ ช่วงนี้ต้าก็พยายามออกกำลังกายให้ได้ทุกวัน ดื่มน้ำพักผ่อนเยอะ ๆ ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายอยากจะให้ฝากโกเซตด้วยค่ะ
โอเคแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็โกเซตนะคะ มีจำหน่ายมากว่า สิบ ปีกว่าปีนี้เป็นปีที่สิบ
ค่ะ
ยังไงก็เป็นผลิตภัณฑ์ของคนไทยที่อยากจะให้คนไทยได้ลองใช้ในคุณภาพในในคุณภาพระดับสากลนะคะ คือเราของเรานี่กล้ากล้าสู้เลยว่าของเรานี่กล้าสู้กับทุกประเทศเลย เพราะฉะนั้นอยากให้คนไทยได้ลองใช้กันนะคะ ค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วย
ค่ะ ริต้าก็ ริต้าก็ขอฝากสินค้าของคนไทยนะคะ ที่มีคุณภาพมาก ๆ แล้วก็ผลิต เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีคุณภาพสูงแบรนด์หนึ่งเลยนะคะ The Freshie Face ริต้าก็ภูมิใจนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้เกียรติมาเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมากล้าลองกล้าเปลี่ยนกับริต้านะคะ ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ